เวตาล Rapper Thailand ถ้ามึงกระหายแชมป์ก็กรูกันเข้ามา ก่อนจะด่าใครมึงควรสำเนียกถึงปัญญา แรปมึงไม่มีเกรดก็มีพวกเปรตมันถามหาพวกมึงมันไม่เข้าถึง จึงบ่ายบึงเรื่องเงินตรา ไอ้พวกโลกสวยก็หาว่าแรปเป็นหยาบคาย ไอ้โลกที่มึงอยู่เนี่ย สุภาพตายอะดาบมันอยู่ในฝักถ้าไม่จำเป็นกูไม่ใช้ ก่อนชนะกูอะดูความสามารถมึงก่อนไหมพูดมากพูดภาพทำให้ตนมีฤทธิ์มีเดชบางทีกูก็สงสัย นั่นเสียงคนหรือเสียงเปรตเจตนาของการแรปคือเขาให้คิดคำจงฉลาดในการพลิกแพลงในแต่ละคำอสูรตนนี้ไม่โดดเด่นด้วยกำลังวังชาแต่แน่นอนด้วยความรู้กูนี่แหละเจ้าปัญญา ขอชนะแบบใสสะอาดแบบคนที่มีจรรยารอบนี้กูเข้าไปเชือดพวกมึงกูขอสัญญา โลกที่สวยงามตอนนี้คืออะไร โลกในปัจจุบันที่เห็นเป็นอย่างไร เดินตามหลังกันโดยไม่รู้แม้เช่นชัยขอยืนแบบบินเดี่ยวอ่ะไม่ต้องโชว์เสี่ยวหรือไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอ่ะ